สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
วันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับรายการกระโปรงยีนนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงาน USA Lot ST นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบักราคาค่ะคุณลูกค้าจ๋าราคานะคะ 4,500 บาท 4,000 บาท
4,000 บาทค่ะ
ราคา 4,000 บาทนะคะน้ำหนักนะคะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋า130 ถึง 150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการ 27 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงยีนค่ะสั้นยาวค่ะอยู่ในนี้เลยรวมมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าตามหาอยู่นะแนะนำหมวดนี้เลยค่ะเราเพิ่งมีรีวิวให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะคุณลูกค้าจ๋ายิ่งเก่ายิ่งเก่ามาทางนี้ขายกลุ่มแฟชั่นอยู่แล้วเป็นทรงเดิมๆเป็นแบบเดิมๆนะคะคุณลูกค้าจ๋ามาทางนี้ค่ะกับรายการกระโปรงยีนของเรานะคะคุณลูกค้าจ๋ารายการแรกช่วงเช้าวันหยุดที่สดใสสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะคุณลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าอุ๊ย
ค่ะ สวยอะพี่แอล
ใหญ่เลยใหญ่เลยของมิ้นกับพี่ต้องใช้งานอเมริกานะ
ใช่ค่ะ
ต้องไซส์ L นะ
เหมาะกับเรามากไซส์นี้ อ่ะลูกค้าจ๋า4,000 บาทเท่านั้นอุ้ยสวยเลย
ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ
พี่แอลใส่มาจากบ้าน
ใส่มาจากบ้านตัวนี้
ค่ะ
ใส่มาจากบ้านสียีนเข้มสียีนฟอกมีสั้นและยาวคะมาหมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นค่ะ
ค่ะ มีค่ะ อ่ะ 27 บาทค่ะ
27 บาทยิ่งเก่ายิ่งเก่ามาทางนี้วันนี้เราไม่รีบนะเดี๋ยวเราจะไปช้าๆไปพร้อมๆกันแต่ทำไมราคาประหยัดจริงๆ
ค่ะ คุ้มมาก
4,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าราคา 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะเป็นสั้นเป็นยาวอยู่ในนี้เลยต้นทุน27 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าทรงสไตล์แฟชั่นของเขามีคะมาอยู่ในนี้เลยอุ๊ยอันนี้เป็นแฟชั่นพี่แอลตัวยาวด้วยลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นออกแนวแต่งขาดนะคะ
เป็นปะปะเนาะเป็นแฟชั่น
เป็นปับป้าสวยเลย
สวยเลย
ยาวด้วยแบบยาวด้วยนะคะมีคะมีสั้นมียาวเลยแฟชั่นยุคนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสมัยนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะ
สวัสดีคุณลูกค้า 3-4 ท่านนะคะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยฟังไม่ผิดนะคะกับราคาของเรานะคุณลูกค้าจ๋า
ค่ะ
4,000 บาทเท่านั้นเป็นรายการกระโปรงยีนนะ
ค่ะ
กระโปรงยีนของเรามี2งานนะคุณลูกค้าจ๋าจะมีทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกาแต่ว่าเรื่องไซส์งานญี่ปุ่นอาจจะไซส์เล็กกว่านี้นิดนึง
ค่ะ
เมกาจะประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะญี่ปุ่นอาจจะไซส์อยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M
ค่ะ
นะคะคุณลูกค้าจ๋าป้าเมียน
อุ้ยสวย
ไม่ได้ว่าอันนั้นนะอันใดด้านน่ะ
พี่แอลใส่ พี่เสียเอออันนี้ด้านหน้าค่ะกระดุมต้องอยู่ด้านหน้า
ปื๊ ดพี่ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะ อันนี้คือไซส์ใหญ่มากพี่ใส่แทบจะไม่ได้อะมิ้นดู
ปืด
ตากล้อง
ได้ได้พี่แอล
แบบนี้ได้ไหม
ใช่เขาต้องใส่แบบนี้พี่แอลติดกระดุมมาไม่ติดให้
พี่ติดบ่ได้
มาไม่ติดให้
ติดบ่ได้
ข้าแมวนะคะข้าแมว
บอกเขาไม่บ่ได้ คำเมลก็ได้
อ่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่น
คำเมล
<laughs> ยีนแบบพี่แอลนะคะลูกค้าจ๋าแต่งกระดุมผ่านหน้ามาก็มี
ค่ะ
เป็นเอวยางยืดแบบนี้ก็มีค่ะลูกค้าจ๋าหรือเป็นเอว fix smock ข้างหลังก็มีอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าคนมีสะโพกก็ใส่ได้ไม่มีสะโพกใส่ได้แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้คนรีวิวอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะมาหน่อยนะมาหน่อยใส่แล้วมานี่นะใส่แล้วมานี่นะตากล้องใส่แล้วมานี่
แต่พี่แอลไม่ขมแมวอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยอันนี้เหมาะกับพี่นางนะเพราะว่า พี่นางกับพี่แอลใส่กระโปรงสวยอ่ะลูกค้าจะเป็นแฟชั่นผ่าหน้าแบบนี้ก็มีมาเลยสีเข้มสีอ่อนสีฟอกมีอยู่ในนี้ค่ะ blue jean black jean มีเลยอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ ค่ะเอาง่ายๆค่ะขามาหมดเลยเดี๋ยวนะตากล้องอย่าเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวพี่ขอหน่อยมิ้นใส่ตัวหนึ่งเดี๋ยวหามิ้นใส่มิ้นหาใส่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะไม่หาก่อนนะ
แล้วก็รูปทรงรูปแบบสไตล์ได้หมดจ้ะคุณพี่จ๋าบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่หาตัว
ไม่หาไซส์มิ้นก่อน ค่ะ ได้หมดเลย
จะเป็นโทนสีเข้มก็ได้
ได้ค่ะ
สียีนฟอกก็ได้สียีนบลูก็ดีนะลูกค้าจ๋ามีมาหมดแต่ว่ารหัสนี้อาจจะปนคล้ายๆกับลูกฟูกนะคะลูกค้าจ๋าติดมาบ้างคามาบ้างอาจเจอบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะเป็นแบบว่ากระโปรงซ้อนกระโปรงค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นสม็อกแบบนี้แล้วก็มีปลายหน้าแบบนี้ค่ะสวยเลย
ใช่ค่ะ ป้าตัวนี้ก็สวยแท้
ลูกค้าจ๋า อุ้ยสวยเป็นลูกฟูก
อุ้ยสวยมา กอุ้ยน่ารักมากเดี๋ยวนะเอาลองใส่ตัวนั้นไม่เอาแล้ว เอาลองเป็นใส่เป็นเนื้อลูกฟูกคนหนึ่ง เดี๋ยวใส่ลูกฟูกคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวใส่แบบเป็นทรงคนละทรงอีกตัวหนึ่งอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะอุ้ยตัวนี้น้ำใส่ได้เลย
ค่ะ ได้
มิ้นใส่ได้ไหมตัวเนี้ย
ไหน
ใหญ่ไปไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอุ้ยอันนี้
คือเอวเราคะ ในหนึ่งกระสอบจะเน้นเป็นงานเนื้อยีน
มันใส่มาจากบ้านนะพี่แอม
เนื้อยีนนะคุณลูกค้าจ๋าเนื้อยีนแต่อาจจะมีสไตล์ลูกฟูกติดมาคุณลูกค้าเดี๋ยวให้เผื่อไม่มีการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูรูปทรงและรูปแบบนะคะไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราขอ3คน
ค่ะ ค่ะ
3คนว่าคนละสไตล์คนละรูปแบบนะคะลูกค้าจ๋าถ้าใส่แล้วไม่สวยไม่สุภาพขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะสุดคุ้มนะคะคุณลูกค้าจัดเสร็จยังคะตากล้องค่ะ
ค่ะ
จะไปแล้วนะตากล้องต้องรีบเข้ามาแล้วนะ ตากล้องค่ะจะมีตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่ไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M แต่ว่าอันนี้ S จะไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ
เราขอเป็น M เป็น L เป็น XL เป็น
ค่ะ
3XL อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักค่ะเป็นแบบทรงแบบนี้ของมิ้นจะเป็น two-tone แบบสียีนฟอก
ค่ะ
รบกวนขอคนดูกล้องให้หน่อยค่ะคนหนึ่ง
ขอตากล้องเพิ่ม
ใช่ค่ะรบกวนขอตากล้องเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
ค่ะ
ได้ไหมคะนะ
อุ๊ยอันนี้เป็นหางปลาค่ะ
เพราะว่าผิดด้านอยู่ใช่ไหมได้ใช่ใช่
อันนี้แต่งหางปลามาค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นของเขาค่ะมาอยู่ในนี้เลยชอบกระสอบนี้สามารถ CF ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะเรามีนำเข้ามาแล้วเพิ่มเติมนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เพิ่งมีรีวิวเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
มาค่ะ ใช่
อุ๊ย
ล่าสุดล่าสุด
แล้วเรายืนเรียงราย
มาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรมาเลย อ่ะมาแล้วสามทรงสามรูปแบบ
อ่ะ ค่ะ
ไซส์ M ไซส์ XL ไซส์ XXL นะลูกค้าจาก 3X คนละรูปแบบคนละสไตล์นี่เป็นคล้ายๆกับลูกฟูกนะคะคุณลูกค้าจะเป็นคล้ายๆกับลูกฟูก
ค่ะ
แต่ตัวนี้จะเป็นยีนสีจะไม่เข้มก็จะไม่เชิงว่าเข้มมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นสียีนฟอก
ใช่ค่ะ
คนละรูปแบบคนละสไตล์สั้นยาวมีค้ามาลูกฟูกก็เลิศนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นโทนสีแบบนี้ก็เลิศนะยีนฟอกนี่คือชอบไม่เหมือนกันคนละสไตล์คนละรูปแบบ
ค่ะ
แต่ราคาเท่าเดิมจ้ะราคา
ค่ะ 4,000
4,000 บาท
ค่ะ
ขายก่อนได้เปรียบขายก่อนรวยก่อนคนลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากตัวยีนฟอกตัวนี้นะเป็นสาวไซส์แบบว่า สะโพกประมาณสามสามสี่ไม่ใช่เออ34ถูกแล้วเขาเรียก34ไหมเอว 34
ตัว เองเอวอะไรเรา
เอว34
ตัวเองเอวอะไร
อ่ะ กำลังงงว่าอันไหนคือสะโพก
เอาเป็นแบบว่า XL เนาะ
ใช่ค่ะ
XL ไหมคะมิน
เลย XL ค่ะ 2XL
2XL
ใช่ค่ะเพราะว่า XL จะอยู่ประมาณ 32
แต่ว่าถ้าเป็นกางเกงที่เราซื้อ ถ้ากางเกงปกติถ้าเราใส่เราจะใส่ไซส์เดียวกันไซส์ประมาณ
ใช่ค่ะ
XL นะคะคุณลูกค้าจะสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจะสนใจ
ใช่ค่ะ
CF ด่วนๆหรืออยากลองงานญี่ปุ่นค่ะไซส์จะเล็กกว่านี้นะคะลูกค้าจะเอาไปลองเอาไป test หรือว่าจะเอาอย่างละลูกก็ได้
ได้ค่ะ
สินค้าเรามีมาใหม่ค่ะน้องใหม่ค่ะคุณลูกค้าจะเทรนกำลังมาเร็วมาแรงนะสำหรับรายการกระโปรงยีนของเราแต่อาจจะติดเป็นเนื้อลูกฟูกค่ะมาบ้างลูกฟูกเมื่อกี้นี้ก็สวยนะ
สวยเลย
ใส่แล้วสีไม่ตก
ใช่ค่ะ
สีเข้มตลอดปี
เล่นกับแสงด้วย
คุณลูกค้าจ๋าแล้วก็สวยด้วยนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งรายการช่วงเช้าของเราค่ะคุณลูกค้าจ๋าสนใจ F ด่วนๆค่ะกระโปรงยีนยีนจริงๆคุณลูกค้าจ๋ามีทั้งสั้นและยาวมีไปทั้งเป็นทรงบานทรงคล้ายๆกันกับทรงเอ
ค่ะ ค่ะ ทรงเอ ค่ะ
ทรงตรง
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าค้ามาหมดเลยอะ
มีค่ะมาจริง
แต่ว่าหลักๆก็จะเน้นเป็นเนื้อยีนนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะอ่ะเป็นแบรนด์เรื่องแบรนด์ของเขาก็มีค้ามาเลยนะคะมากน้อยแล้วแต่กระสอบค่ะแต่ถ้าชอบกระสอบรีวิวสามารถ CF ได้เลยค่ะลูกค้าจะได้ครบทั้งหมดแน่นอนนะคะหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีค่ะ
จ้าอุ้ยตัวนี้สวยอีกแล้วค่ะมิ้นค่ะ
สวยอ่ะ
อุ้ยจะเป็น
หนูชอบนะสไตล์แต่งกระดุม
ทรงแบบนี้สวยเลยเนี่ย สวยเลยใส่กระดุมแบบน่ารักมาเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยเลยอ่ะสุดคุ้มอ่ะต้นทุน
27 บาทค่ะ
27 บาทคือสวยเลยแต่ว่ารายการนี้ต้องขอแจ้งลูกค้าก่อนว่าเป็นรายการที่น้องใหม่เดี๋ยวจบไลฟ์จบคลิปค่ะคุณลูกค้าจะเรานับให้อีกรอบนะว่าจำนวนชิ้นได้ประมาณการกี่ชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนับให้อีกรอบแล้วก็แจ้งไปในไลฟ์อีกรอบนะจ๊ะป้าสวยเนาะ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย ตัวนี้สวยนะพี่แอ๋ว
เล่นทูโทนมาเลย
ข้างบนเป็นเข้มเข้มแล้วก็ไปเป็นยีนฟอกแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่า
มันยอม
ยีนออกเทาๆเนาะเป็นเหมือนกึ่งมัดย้อมจริงๆค่ะลูกค้าจะสวยเลยต้นทุน27
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะ CF ได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ขายประจำอยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะตัวนี้ก็สวยค่ะ สียีนฟอกมาเลย
อุ้ยสวยอ่ะ อ่ะ
แล้วเป็นเอวยางยืดด้วย มีตั้งแต่เอวยางยืดเอวแบบว่าเอวซิบเอวตะขอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยตัวนี้เอวยางยืดพี่ใส่ได้มิ้น
ใส่ได้ไหมอุ้ยสว้
ปาดได
ย
นี
ใส่คู่กับเสื้อข่อบ
ได้เลยเนาะ
ใส่กับเสื้อยืดสีขาว
ได้หมดเลยสวยเลย
อุ้ย
ต้นทุน 27 บาทสวยๆยั่วๆค่ะดูค่ะ
ค่ะของมินไปเกตค่ะ
ลดเลย จำนวนชิ้นคุณลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นเพียงประมาณการก่อนนะจ๊ะ130 ถึง 150 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าจ๋าจบไลฟ์จบคลิปเดียวเรานับและอาหารต้นทุนต่อชิ้นให้อีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจะคุมๆยั่วๆเลยแต่กระสอบนี้ 4,000 บาทเท่านั้นสายรุ่นเองสายเปิดเองนะคะรับเป็นกระสอบใหม่ได้แต่ถ้าอยากได้ตามที่เราหยิบรีวิวค่ะแนะนำ CF เข้ามาได้เลยค่ะหลากหลายช่องทางในการ CF เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะสวยเลยอ่ะได้เลยอ่ะอันนี้ก็
สวยจริง เป็นสม็อกก็สวย
ใช่ค่ะประมาณการเนาะเรื่องรายละเอียดยังไงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะ รายการกระโปรงยีนนะคะ จะมีเป็นเนื้อลูกฟูกนะคะ คุณลูกค้าจะติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้เป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ 130 ถึง 150 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้น 27 บาท คุณภาพ 7A ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะฝากไว้อีก 2 ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ